จะหยิบจะจับอะไรล้วนกลายเป็นที่สนอกสนใจขายดิบขายดีไปทุกที่สำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์หลังจากที่เจ้าตัวบินตรงมาเมืองไทยฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบหก ปี กับครอบครัวและเพื่อนสนิท และได้ถ่ายภาพสวมกอดเพื่อน พร้อมกับในมือถือยาดมสมุนไพรยี่ห้อดัง ทำเอาโซเชียลต่างแซวยกใหญ่ว่าต้องขายดีแน่นอน ล่าสุดก็เป็นจริงทุกประการ หลังจากเพจ เฟซบุ๊ก บริษัทสมุนไพรไทยหงไทย จำกัด เพจสำนักงานใหญ่ได้ออกมาประกาศว่าสินค้าดังกล่าวหมดสต็อกเพราะกระแสดีเกินคาด โดยระบุข้อความว่าขออภัยลูกค้าทุกท่าน เนื่องจากกระแสการตอบรับยาดมสมุนไพรตาหงไทยสูตรสอง หลอดสองด้าน มีกระแสตอบรับที่ดีมากๆ จึงทำให้สินค้าตอนนี้หมดสต็อก ขออภัยลูกค้าทุกท่านในความไม่สะดวกณที่นี้ด้วย ทางบริษัทสมุนไพรไทยตาหงไทย จะรีบผลิตสินค้าเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนสินค้าหงไทยเสมอมา และขอบคุณคุณลิซ่าที่ทำให้กระแสตอบรับของยอดขายยาดมหงไทย พุ่งขึ้นภายในเพียงระยะเวลาหนึ่งคืน ขอบคุณครับ ด้านเพจดังถึงขั้นบอกว่า อภินิหารลิซ่าล่าสุดหงไทยขาดตลาดแล้ว